สวัสดีครับ ผมนายศุภากร เมฆขยาย ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ ผู้เสนอผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ปรัชญาการจัดการศึกษาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ เรามุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะดี เก่ง และมีสุข โรงเรียนได้ยึดเอานำหลักคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ผนวกกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนนะครับ ก็คือ SMART COACH TUNS MODEL นะครับคำว่า Smart ก็หมายถึงว่าเป็นคุณลักษณะของผู้เรียนนะครับ ก็คือมีทักษะชีวิตนะครับ skill life นะครับ มี moral คุณธรรมนะครับ มีเรื่องของความกระตือรือร้นนะครับ action ในการที่จะเรียนรู้นะครับ ในการที่จะทำความดีนะครับ แล้วก็มีความพร้อมนะครับ ก็คือ ready นะครับ สุดท้ายก็คือ talent นะครับ มีความสามารถรู้ว่าตัวเองมีความรู้ มีความสามารถในเรื่องใดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนานะครับ ในสิ่งที่เขามีความรู้ มีความสนใจ แล้วก็มีความสามารถนั้นได้ตรงจุดนะครับ ในส่วนของโค้ชอันนี้จะเป็นลักษณะของครูผู้สอนนะครับ เป็นคุณลักษณะของคุณครูนะครับ ก็คือ common goal นะครับ มีเป้าหมายเดียวกันนะครับมี organization culture นะครับ ก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่ดีร่วมกันนะครับ มีลักษณะของผู้ที่เป็น advice นะครับ คือผู้ที่จะให้คำแนะนำนะครับ ครูจะไม่ได้เป็นผู้สอนเพียงอย่างเดียวนะครับ ครูจะต้องดูแลเด็กนะครับ มีความรู้ มีความเข้าใจในตัวของเด็กนะครับ ที่จะสามารถช่วยเหลือและก็พัฒนาเด็กได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับและรวมถึงจะต้องมี competency นะครับ ก็มีสมรรถนะในวิชาชีพของตัวเองนะครับ สุดท้ายนะครับ คณะครูจะต้องมีความรักความสามัคคีคือ harmony นะครับสำหรับตุนนะครับ อันนี้ก็คือชื่อย่อของโรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นคุณลักษณะของโรงเรียนนะครับ ก็คือจะต้องมี traditional นะครับ ก็คือมีความสัมพันธ์นะครับ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชุมชนนะครับ ของตนเองที่โรงเรียนตั้งอยู่นี้นะครับ ก็คือชุมชนบางหัวเสืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วจะต้องมีความเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นนะครับ ส่วน universe ก็คือความรู้ความสามารถของนักเรียนของคุณครูนะครับ จะต้องเป็นไปตามศักยภาพนะครับของตนเอง แล้วก็ได้รับการส่งเสริมได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่นะครับ ตัวต่อมาก็คือต้องมี network นะครับ ก็คือเครือข่ายการจัดการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน วัด โรงเรียน ท้องถิ่น ชุมชน เอกชน รวมถึงองค์กรต่างๆนะครับสำหรับตัว S ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ Smart ในที่นี้เป็น Smart ของในส่วนของโรงเรียนนะครับ ก็คือทั้งครูและนักเรียนนะครับ รวมถึงบุคลากรต่างๆของโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีความ smart ซึ่ง smart ในที่นี้หมายถึงดีเก่ง แล้วก็มีความสุขนะครับ ซึ่งเป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือเขาจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองนะครับ ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ มีความพอประมาณในการดำรงชีวิตนะครับ แล้วก็ มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตนะครับ อันนี้จะทำให้ เราได้ นักเรียนนะครับ ได้คนที่ มี คุณลักษณะดีเก่งมีสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่สังคม ในเรื่องของฐานการเรียนรู้กิจกรรม กีฬาฟุตซอลนะครับ ด้วยว่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการของเราเนี่ยนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของกีฬาฟุตซอลนะครับ ที่ เด็กให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาเรียนรู้รวมถึงฝึกซ้อมแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้สอนเฉพาะในเรื่องของทักษะทางด้านกีฬาอย่างเดียวนะครับ เขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกีฬาฟุตซอลนะครับ ว่ากีฬาฟุตซอลเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นฐานมีทักษะอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะเป็นนักกีฬาฟุตซอล หลังจากนั้นนักเรียนก็จะทำการฝึกฝนนะครับ เขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับกฎกติกาเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเมื่อมีความรู้นะครับ ก็จะต้องมีความพอประมาณว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยจะฝึกซ้อมวันละกี่ชั่วโมงที่จะไม่กระทบกับเรื่องของการเรียนรู้ในศาสตร์อื่นๆด้วยนะครับ ที่เขาจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับ หรือเวลาที่จะต้องพักผ่อนนะครับ ว่านักกีฬาก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ มีเรื่องของโภชนาการที่เหมาะสมอะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นเขามาฝึก เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกีฬาฟุตซอลเขาก็ต้องมีเหตุผลว่าเขาฝึกไปเพื่ออะไรนะครับ ฝึกไปเพื่อที่จะให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ หรือบางคนอาจจะมีจุดมุ่งหมายในการที่จะฝึกเพื่อที่จะใช้พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้เป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตนะครับ เขาก็จะมีจุดมุ่งหมายของเขานะครับ มีเหตุผล มีความพอประมาณ มีภูมิคุ้มกันเสร็จแล้วนะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีความรู้มีทักษะที่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาฟุตซอลด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ